ผมเกียรติการสิทธิอำไพนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท แบ็กส์ แอนด์ โกล์ฟ นะครับ บริษัทเราเป็นบริษัทที่ทำสินค้าเกี่ยวกับพลาสติกนะครับ โดยเรานำสินค้าที่เป็นฟิล์มพลาสติก ดัดแปลงหรือ convert เป็นสินค้าต่างๆ เช่น ถุงมือพลาสติก ผ้ากันเปื้อน ปลอกแขน ถุงหิ้ว ถุงขยะ แผ่นฟิล์มพลาสติก แล้วก็เป็นในรูปแบบต่างๆนะครับ ก็ในกระบวนการผลิตนะครับของทางบริษัทเนี่ยจะมีของเสียหรือพลาสติกที่ไม่ได้ถูกใช้เนี่ยเป็นจำนวนมาก คืออย่างเช่นถุงมือพลาสติกเนี่ยเราต้องเป่าแผ่นฟิล์มออกมาเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมก่อนเนาะเราจะนำมาตัดเป็นรูปมือ พอเราตัดเป็นรูปมือแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีขอบของเศษพลาสติกเนี่ยออกมาประมาณ 40% เราก็เลยยังมี waste เนี่ยที่เรามองว่าเราสามารถ upcycling หรือพัฒนา value ของมันเนี่ยหรือมูลค่าของมันเนี่ยให้มันสูงขึ้นได้ เมื่อได้เข้าโครงการนี้นะครับก็มีทางอาจารย์หลากหลายสาขานะครับได้เข้ามาคุยและปรึกษาให้คำปรึกษา ได้รับความรู้จากอาจารย์หลาย ๆ ท่านในเรื่องของการ 1 ไม่ว่าจะเป็น packaging ว่าจะทำยังไงให้มันดึงดูดสายตาลูกค้า 2 แนวทางการพัฒนาตัว waste เนี่ยให้มีมูลค่าสูงขึ้น 3 เรื่อง carbon footprint เราจะทำอย่างไรให้สินค้าตัวนี้ปล่อย carbon footprint ให้ได้น้อยที่สุด 3 เรื่องนี้แหละที่เราได้องค์ความรู้เนี่ยเข้ามาใช้ในบริษัท แล้วก็ทำให้เกิดสินค้าตัวนี้ขึ้นมา ในส่วนของตัว waste ที่เราได้นำมาใช้กับโครงการนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยเราจะนำ waste ที่มีมูลค่าที่ต่ำเนี่ยนำมาใช้กับโครงการนี้นะครับเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับมันนะครับ โดยที่ทางอาจารย์ก็แนะนำว่า waste ของเราเนี่ยเป็นพลาสติกพลาสติกค่อนข้างมีความที่จะแข็งแรงและคงทนเนาะเขาก็แนะนำว่าลองมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์กันดูไหมหารือกันแล้วก็ตกลงกันว่าเราจะทำให้เป็นเก้าอี้ในแนวของทาง DIY เราจะนำเศษพลาสติกเนี่ยอัดเป็นลูกสี่เหลี่ยมแผ่นสี่เหลี่ยมก่อนนะครับหลังจากนั้นเราจะนำไปตัดเป็นเหมือนจิ๊กซอว์เมื่อได้เป็นจิ๊กซอว์แล้วเนี่ยเราจะเอาไปใส่ไปใน packaging เพื่อขายต่อให้กับทางผู้บริโภคเมื่อผู้บริโภคได้รับแล้วเนี่ยเขาสามารถต่อตัวพลาสติกตัวนี้ให้กลายเป็นตัวเก้าอี้พลาสติกได้อย่างง่ายดาย เก้าอี้พลาสติกเราอะนะครับสิ่งที่โดดเด่นเลยคือเรื่องของ carbon footprint นะครับเราได้เก็บประเมินมาแล้วเราคิดว่าตัว carbon footprint ของเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างต่ำเนื่องจากเราใช้วัสดุที่เหลือใช้หรือเศษพลาสติกเนี่ยกลับมาใช้ใหม่ carbon footprint ของตัววัตถุดิบเนี่ยแทบจะไม่มีเลย ก็ในเรื่องของ carbon footprint นะครับ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทางบริษัทเนี่ยได้เห็นถึงความสำคัญของในส่วนนี้ ทางเราจึงมีนโยบายให้นำเรื่อง carbon footprint เนี่ยเป็นหนึ่งในปัจจัยในการขับเคลื่อนของบริษัทด้วยนะครับ ใน 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทางเราก็ได้มีการลงทุนไปในหลาย ๆ เรื่องเพื่อจะลด carbon footprint และในอนาคตยังมีการตั้งเป้าหมายว่าในปี 2030 เนี่ยเราจะลด carbon footprint เนี่ยให้ได้ต่ำลงกว่า 50% จาก baseline ที่เราได้วัดนะครับ สำหรับการเข้าโครงการนี้นะครับหนึ่งเลยเราได้ความรู้จากอาจารย์จากหลากหลายสาขานะครับก็ทำให้เราได้มีมุมมองเกี่ยวกับ carbon footprint ในฐานะตัวแทนของบริษัท Bags and Glove นะครับก็เราขอขอบคุณกองพัฒนาอุตสาหกรรมสร้างสรรค์นะครับที่ได้คัดเลือกให้เราเป็นหนึ่งในบริษัทที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้นะครับแล้วทำให้เราได้มีโอกาสแตกยอด และก็นำเศษพลาสติกที่มีมูลค่าค่อนข้างน้อยเนี่ยได้นำมาเพิ่มมูลค่าให้กับมัน โดยการนำอาจารย์จากหลากหลายสาขาเนี่ยเข้ามาให้ความรู้มาหารือกับเราเพื่อสร้างมูลค่าให้กับสินค้าของทางบริษัทนะครับก็ท้ายนี้นะครับฝากบริษัท Bags and Glove ไว้ด้วยนะครับซึ่งเราเป็นบริษัทที่เปิดมาแล้วกว่า 29 ปี เรามีความเชี่ยวชาญทางด้านสินค้าที่ทำจากแผ่นฟิล์มพลาสติกโดยเฉพาะอุตสาหกรรมอาหาร สินค้าหลักของเราเลยก็คือจะเป็นถุงมือพลาสติกผ้ากันเปื้อนปลอกแขน ก็ฝากสินค้าตัวนี้ไปด้วย รวมถึงโครงการ Upcycling Project ของเราที่เราได้นำเศษพลาสติกเนี่ยเข้ามาเพิ่มมูลค่าให้กับมัน มาดัดแปลงเป็นเก้าอี้ที่เราเรียกว่า Upcycling Chair นะครับ ก็ฝากตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ